จ๊ะเอ๋ ดู วันนี้ไวๆมาป่าเนาะไวๆห่อข้าวเนาะ ไวห่อข้าวมันจะมีน้ำพริกนะ น้ำพริกน้ำพริกคล้ายๆกับแจ่วบองเนาะ แต่ไม่ใช่แจ่วบองเพราะว่าไวๆไม่ได้ใส่เครื่องเยอะอะไรมากมายเนาะใส่พริกป่นหอมกระเทียมแค่นั้นเองนะ อ่ะ นี่ไงไวๆก็ขโมยหมู ย่างหมักหลานมาเนาะ แต่รู้สึกว่า <laughs> มันมันไหม้ ไวๆก็เลยเอามาด้วยเดี๋ยวค่อยๆแทะกินเนาะแทะกินนะ นี่ไงไวๆก็จะแทะกินเนาะเดี๋ยว แทะความอันนี้มันออกเพราะว่า ย่างแต่เมื่อคืนนี้นั่นแหละแล้วไวๆเอาไปอุ่นเนาะอุ่นใช้ใบตอง ทีนี้ใบตองมันไหม้ไงใบตองไหม้ ใบตองไหม้นะ ทำให้หมูมันติดหมูอยู่ไวๆรีบเนาะ ก็เลยรีบมามันจะสาย นี่นะว่าจะมากินกับ เจ้าของกระท่อมนี่แหละเขาไม่อยู่เนาะ เดี๋ยวไวๆขอ ลอกส่วนที่มัน ดำๆออกก่อนนะ ก็จะมีน้ำพริกก็มีถั่วพลูเนาะ แต่ได้เจ้าของบ้านไม่อยู่ครั้งก่อนในไวก็เอามาแล้วล่ะก็ยกให้เข้าไป นะ เหงาเลย คุณยายบ้านเจ้าของเจ้าของบ้านไม่อยู่เนาะ ก็มานั่ง จับเต่าอยู่คนเดียวนี่แหละนะ อืม เนี่ยเสร็จแล้วเราดึงออกได้ส่วนที่ดำๆเนาะเอาใส่ตรงไหนดี ตรงนี้เนาะ กินสักนิดสักหน่อยก็พอแล้วล่ะ ไม่ได้กินเยอะ อันนี้ก็ดำๆเนาะดำใบตอง ใบตองดำมากเลยไว้รีบเลยมันเทเลยมันไหม้เนาะ เสียดายคุณยายไม่อยู่ คุณยายไปงานแต่งงานนะคะ ไวไปตื่นไม่ทันเขาเข้าไปตีห้าเนาะ ถึงถือถึงตื่นทันในไวก็ไม่ได้ไปหรอกเพราะว่าต้องดูหลานไปโรงเรียนเนาะ เอาเท่าที่ได้เนาะ นี่ไงโอ้โหใบตองเนาะ อ่ะ อันนี้โยนไปก่อนเนาะโอ้ ติดมือ นะทีนี้เราก็จะมาเปิดข้าวแล้ว เนาะ ข้าวเหนียวไวๆนึ่งมาจากบ้านเนาะไม่ใช่นึ่งหรอกไวๆหุงเอานะ เพราะไวๆไม่มีหม้ออะไร มันไหม้หมดไวๆไม่มีหม้อ <laughs> ไม่เป็นไร นะ กินเยอะไม่ได้นะเผ็ดมาก เนาะ นี่ไง กินไหม จิ้มจิ้มแจ่วเนาะจิ้มแจ่ว เนี่ยจิ้มแจ่วเนาะ กินไหม เผ็ดเผ็ดมากเลย เผ็ดเพราะอะไรเพราะว่าใบไม้ใช้พริก คั่วเองนะไม่ได้ซื้อที่ตลาดแบบทำสำเร็จนะ ซื้อมาคั่วเองใส่นิดหน่อยก็เผ็ดแล้วหอมด้วยนะเพื่อนๆ กินเป็นเพื่อนหน่อยนะ คนเดียวคุณยายไม่อยู่ เราจะเป็นคนที่กินอะไรช้านะ ไม่ไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนนะคะ เป็นคนกินอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่สร้างภาพนะ ไม่ไว้กินอย่างนี้นะคะ แล้วก็ชอบกินคนเดียวด้วย กินคนเดียวจนชินละ อยู่คนเดียวซะบ้าง ไม่เครียดนะคะ อากาศก็ดีดีเริ่มดีละ เริ่มมีลมมาแล้วเนาะ นี่อ่ะอ่ะกินไหม มองเห็นคน คนเกี่ยวข้าว เขา <laughs> ติดคอ เขามองไวๆ เขาว่าไวๆมาทำอะไร เขาถาม ไวว่ามาหาคุณยาย มาถ่ายคลิปเล่นๆอะไรประมาณน่ะ เขาก็บอกว่าดีเนาะ มันบ่มีงานเพิ่นวะ มันก็งานใครงานเราเนาะ ทำไงได้ล่ะ เราไม่มีไร่มีนาเหมือนเขาเนาะ เราก็หารายได้ทางอื่นที่จะมาเสริม รู้สึกว่า ข้าวเหนียว เดี๋ยวขอ ขอดื่ม น้ำแป๊บหนึ่งรู้สึกว่ามันไม่คล่องคอ บรรยากาศที่นาก็ ดีมากนะคะเพื่อนๆ นี่ไง มองดูดีไหม เสียงนกก็ร้อง จักรยานคู่ใจไวๆลุยหนักเลย ห่วงล้อเนาะ คันเล็กไป คันใหญ่ที่บ้านมันแบตมีปัญหาเนาะ อยากจะเปลี่ยนแบตคันที่บ้าน เสียดาย ซื้อเป็นเงินเป็นทองเนาะ นี่นะคะ ก็จะมีลมเย็นแล้วนะ นั่งอยู่ตรงนี้เนาะ เพราะเป็นที่ที่โล่งๆหน่อย นะคะเพื่อนๆ มาทานข้าวกันต่อไหม รู้สึกว่าจะกินไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะมันจุก นะ ไม่มีเพื่อนกินก็นี้แหละ สามคำที่สี่แล้วนะ โอ้ย เหนื่อยนะ กินถั่วพลูไหม ถั่วพลูจิ้มไหม ถั่วพลูจิ้มหน่อยนิดนึง เผ็ดเนาะ ถั่วพลูอ่อนๆเนาะ ไวๆขับรถมาเห็น เห็นเขาขายเนาะ กำละสิบบาท ไวๆบอก โอ้ ในกระเป๋าตอนนี้มีอยู่ห้าบาท เขาเลยให้ไง ไวๆจะเอามายำ พอดีเห็นน้ำพริก เดี๋ยวเขาแบ่งยำเนาะ จะไปซื้อวุ้นเส้นมา ไม่แน่นะ อาจจะลงจับหอยเชอรี่ก็ได้ แล้วไปต้ม แล้วก็เอามามายำใส่ เออ ดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองลองเลาะหาก่อน ลองไปเลาะหาที่นาที่มีหอยเชอรี่ที่เป็นลูกโตๆเนาะ เออ ตัวโตๆน่ะ แต่ที่ผ่านมาจะมีแต่ลูกหอยเชอรี่เนาะ เดี๋ยวเราจะไปแวะ เดี๋ยว โอ้ แต่แดดจัดมากเลย หอยเชอรี่มันคงจะสุกแล้วล่ะ เอาไว้ให้วายๆผ่านมา ผ่านไปเจอนะ เดี๋ยวจะวายๆจะไป จงจะไปตรงจุดหนึ่งที่วายเคยไปนะ ตรงที่เก็บใส่ถังแล้วเอาไป อ่า ทำลายเนาะ แล้วก็จะได้กลับแล้วนะ ตอนขับ ช่วงขับรถกลับนี่แหละ อาจจะได้มีโอกาสได้แวะเนาะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คงจะจบแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปนี้ พักเบรกนะคะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆที่ให้กำลังใจนะคะ บ๊ายบายค่ะ